ปิดท้ายสักกำกับคุณหมอปิดท้ายคลิปนี้สักหน่อยครับ อ่า
ครับเอ่อก็ได้ทดลองเอ่อแข่งขันกับเอ่อผอ.กองสาธารณสุขของเทศบาลตำบลศรีถ้อยนะครับผลออกมาแบบว่าผมชนะเลิศครับ คุณหมอได้ที่สองผมได้ที่หนึ่งนะครับ
สุดยอด <laughs> เอ๊
อ่าก็เชิญชวนนะครับ
ครับ
หลังจากได้เรามีความสนุกสนานนะครับ ได้ออกกำลังกายได้ผ่อนคลายนะครับ ได้พักพวกเพื่อนฝูงนะครับได้มาอู้มาจากันมาออกกำลังร่วมกันนะครับ สร้างความเอ่อสามัคคีในองค์กรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีนโยบายเชิญชวนอ่าอย่างน้อยๆกับวันวันพุธนะครับ ทุกวันพุธเอ่อจะเชิญชวนเอ่อเจ้าที่ของเทศบาลตำบลศรีถ้อยนะครับ ทุกกองทุกส่วน
ครับ
อ่ามาเอ่อออกกำลังกายกันด้วยการเล่นกีฬาเอ่อวูดบอลนะครับ ซึ่งสนามเรามีความพร้อมนะครับสวยงามนะครับ อากาศดีมากนะครับก็อยากเชิญชวนด้วยนะครับ ทุกเอ่อหน่วยงานจะเป็นเอ่อกำนันปหลวงนะครับ หรือหน่วยงานไหนน้องๆเอ่อนักเรียนนักศึกษานะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเทศบาลศรีถ้อยนะครับ ยินดีนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณท่านนายกครับ อ่า ปิดท้ายสักหน่อยครับ
ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับอย่างน้อยก็ได้วันได้ที่สองนะครับ เพราะว่าที่หนึ่งท่านนายกไปแล้วนะครับ ก็ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับที่สนใจด้านกีฬานะครับอ่าเฮาเสียเหงื่อเพราะกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาเพราะยาเสพติดครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ คุณหมอปิดได้สวยงามมาก เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ